สวัสดีครับ นี่ได้ยอดมะพร้าวอ่อนตลาดนัดวันอาทิตย์ <laughs> แม่ค้าขาประจำซื้อ3ถุง50 บาท นะก็อยู่ๆโอ้วันนี้แถมให้อีกถุงหนึ่งจะปีใหม่แล้วโอ้ยขอบพระคุณขอบพระคุณ ได้มา4ถุง50 บาทเนี่ยเดี๋ยวมื้อนี้จะเอามาทำแกงเลียงซะเลยนะครับที่เหลือเอาเก็บเข้าตู้แช่แข็งเข้าไว้เดี๋ยวเก็บผักริมรั้วตำลึงนะครับเอาไว้เนี่ยใส่แจมๆลงไปก็ปล่อยให้มันเลื้อยไต่ขึ้นไปเสา โอ้เก็บทิ้งนี่เป็นกำเลยนะ ยังมีเยอะหลังบ้านก็ยังมีอีกเยอะเลยครับแต่ก็เอาใส่ อย่างละนิดอย่างละหน่อยวันนี้จะแกงด้วยน้ำใบยะนาง เดี๋ยวไปขอเก็บใบยะนางหน่อยยังมีอีกเยอะเลยครับนะ ขึ้นรกลุงลังแต่ใบมันก็มีประโยชน์เนาะล้างน้ำให้สะอาดก่อน นะใส่โถปั่นเลยครับ นี่นะฮะเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องรอบชานิดหนึ่งใส่น้ำลงไปเลยใส่เยอะๆลงไปได้นะครับแต่ว่าเอาทีละน้อยก่อน ก็ปั่น สัก2เที่ยวนะฮะเอากรองด้วยกระชอน กรองด้วยกระชอนแล้วก็เอาเยื่อมาลงโถปั่นอีกสักเที่ยวหนึ่งใส่น้ำเข้าไป น้ำเดี๋ยวก็ต้องเติมอยู่ดีนะครับใส่มากไม่เป็นไร เนี่ยนะฮะประโยชน์เหลือหลายเลยนะพืชผักสีเขียวนี่กินแล้วประโยชน์มากเลย นะครับ โอเคตั้งเตาเลยครับ นี่แล้วจะอร่อยเพิ่มความอร่อยด้วยน้ำซุปต้มกระดูก มาโขลกน้ำพริกกันต่อ นะ แต่เตรียมง่ายๆครับใช้โขลกไม่ต้องปั่นนะฮะโขลกไปฟังข่าวไป นะเพลิดเพลินไปใช้เวลาไปก็เสร็จก็ถึงเวลากินพอดี โอเคตะไคร้ก็ขอ กออยู่ข้างบ้านหน้าบ้านหน่อยข้างรั้ว ที่ว่างๆดีกว่ารกหญ้าปลูกตะไคร้ทิ้งเข้าไว้ นะกินเป็นสิบสิบกอนะปีที่แล้วเนี่ยปีหนึ่งนี่โอ้กินเยอะครับ หอมกระเทียมนะโขลกลงไปนะแล้ว มา เริ่มเปิดไฟ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่ พริกแกงลงไปเลย จะอร่อยนะนี่ต้องอย่างนี้ น้ำปลาร้าต้มสุก1ทัพพีพอ คนให้ทั่วคนให้เข้ากัน รอให้เดือดสักพักหนึ่ง ใช้ไฟแรงเลยก็ได้นะฮะเดี๋ยวก็พักไฟอ่อนลง นี่มีปลาย่างปลาช่อน ปลาช่อนนาย่างอยู่เตรียมเข้าไว้ก่อนมีปลาดุกอยู่ตัวหนึ่ง มีถั่วฝักยาวเป็นถั่วนาเอาใส่ไปก่อน นะครับที่เตรียมเข้าไว้นะ ก็มีข้าวโพดอ่อนนะมีหน่อไม้ต้มหั่นซอยๆเข้า นะแล้วเดี๋ยวเด็ดตำลึงนั่งเด็ดไปด้วยรอให้น้ำเดือดไปด้วย ใบ อะไรอ่ะกลิ่นเพิ่มกลิ่นหอม ผักชีลาวเตรียมพร้อมไว้แล้วในถาดนะครับ นี่นะช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งนะ เปิดโทรทัศน์ฟังไปด้วยดูไปด้วย นะก็ได้ทัน เหตุการณ์ดีนะครับ เนี่ยข้าวโพดอ่อนลงไปเลยแล้วก็ หน่อไม้ต้ม ลงไปก่อน เสียดายดอกแคมหาไม่ได้นะเมื่อเช้านี้ โอเคเด็ดใบตำลึงอ่ะเอายอดอ่อนๆเด็ดใบกลางๆเนี่ยไม่ถึงกับแก่นะกับใบอ่อนเนี่ย เอามาล้างน้ำรอเขาไว้ นะเดือดดีจังเลยใส่ ปลาย่างลงไปเลยไม่มีการบิไม่มีการหัก นะเดี๋ยวมันก็เละอยู่ในหม้อนั่นแหละ นี่ตำลึงล้างน้ำซาวซาวซาวซะให้สะอาด นี่ใส่ไปเลยได้ตั้งเยอะ <coughs> สุดท้ายผักชีลาวเห็นไหม เนี่ยขาดอยู่อย่างเดียวใบ แมงลัก เนี่ยต้นหน้าบ้านเนี่ยมันเริ่มแห้งเหี่ยวไปซะแล้วเดี๋ยวรอต้นใหม่ให้มันขึ้นนี่ได้ตั้งหม้อ สองคนนี่สองถ้วยเลยนะ สองคนสองถ้วยโอ้น่ากินจัง นะครับนี่แกงใบยะนางกับ ยอดมะพร้าวอ่อนใส่ตำลึงแจมๆข้าวโพดแจมนิดนึง ใบผักชีลาวน้อยหนึ่ง ข้าวสวยร้อนๆตักกินซดน้ำไม่ต้องกลัวอ้วนสวัสดีครับ